นางฟ้าลูกยางโลก เซรากูเนส นักตบสาวตุรกีติดท็อป หนึ่งร้อย โลกสาวหน้าสวย ออร่าความสวยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสำหรับเซรากูเนส นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติตุรกีสังกัดวาคีฟแบงก์อิสตันบูลสโมสรในลีกบ้านเกิดที่ต้องบอกว่ากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในบ้านเราหลังจากที่เดินทางมาแข่งขันศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงเทพ โดยนักตบสาววัย ยี่สิบสี่ ปีนอกจากเรื่องผลงานในสนามที่โดดเด่นแล้ว นอกสนามเธอก็ไม่ธรรมดา เหมือนกันเมื่อล่าสุดได้รับการจัดอันดับจากทีซีแคนเดลอร์ให้เป็นหนึ่งในสาวงามที่มีใบหน้าสวย หนึ่งร้อย อันดับแรกของโลก ประจำปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับนักตบลูกยางสาวสุดสวยก้าวขึ้นสู่ทีมชาติรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทั้งที่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นก่อนคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ ซึ่งผลงานของเธอในฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าโดดเด่นมากทีเดียว มีส่วนสำคัญในการพาวาคีฟแบงก์อิสตันบูลต้นสังกัดในลีกบ้านเกิดคว้าแชมป์สโมสรยุโรปะและแชมป์ตุรกีคัพได้สำเร็จ ส่วนนอกสนามเซรากูเนส ถือเป็นคนดังระดับโลก โดยหลายสื่อนำเสนอเรื่องราวของเธอที่มีใบหน้าที่สวย และมีแฟนคลับติดตามเธอมากมาย ซึ่งปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากกว่า สองจุดแปด ล้านคนเลยทีเดียว